วันนี้เราอยู่พิบูลนะครับ เมืองแห่งซาลาเปาแซ่บนะครับ เดี๋ยวแวะไปร้านนี้สักหน่อยนะครับ มีพี่ชายจากสุรินทร์แนะนำมาครับ ซาลาเปาเพียบนะครับ แต่ว่าเรามีเป้าหมายแล้วนะครับ
สระยายนี คือยายนีสระอียาวๆไหนวะ
ไหน
เห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้เดี๋ยวเลย
ว่ามันเลยซะแล้ว
นี่เนี่ยเนาะนี่นู่น
เออ
มันหลายยายเหลือเกิน
จะเพิ่งเลยนะเพราะมัน U-turn ไกลมากเลยนะ นี่ฮะ ยายนี่นะครับ
เปิดกระจกตายเราเนี่ย
ต่อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใส่เค็มขนมจีบ
เอา คือเป็นใส่เสือเคียด แต่ร้านนี้นี่มัน พอดี ไอ้ผมแนะนำมาจากสุรินทร์ ให้มา สื่อเชียงบุรี จักเดี๋ยวมึงแล้วมึงบ่ อ๋อ ขายกองยังไงครับ
มี50มี70
ที่ตังมาไหน
57ลูก70 10
57ลูก เอาคนละสองลูกเนาะ เอา70ครับ เอาสองใส่เด้อ พี่ใส่พี่จะใส่ครับ แกใส่
ใส่เข้มใส่เข้มใส่เข้ม
ครับ เอาผ้าใส่เลยที่ก่อนผ้าใส่เดี๋ยวมา
เอาใส่เข้มไปหลายอ่ะ
พี่ชายที่รักผมนะครับที่ตะลงผลเกิด แนะนำว่าถ้ามีโอกาสมา พิบูลมังสาหารนะครับ ให้มา ซื้อ ซาลาเปาที่ร้านนี้นะครับ ร้านยายนีนะครับ ถามว่าอร่อยมากเดี๋ยวซื้อไปชิมแล้วก็เดี๋ยวจะให้คนในรถพิสูจน์ดูนะครับ ใช่ไหม เฮ้ยรถดูนี่นะ ก็ใส่ได้แสบเลย ไม่ใส่แค่
เอาพวก
ไม่บอกดีกว่า
เอาหน่อใหม่เอาหน่อใหม่หน่อใหม่กับหมูสับครับ
มีใส่เข้มเนาะ เอา จับปิดไส้นะครับนี่หมูสับนะครับ
เออหมูสับก็แซ่บ
ตัวนี้หักออกจากยอดนะครับ7 ก้อน 50 บาท จะ10 ก้อนที่จะ70 บาทนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ นุ่มครับนุ่ม อร่อยด้วย ไม่หวานเกินไปนะครับ แนะนำเลยนะครับ ใครมีโอกาสมาพิบูลเชิญที่ร้านนี้นะครับเชิญที่ร้านนี้นะครับ
เดี๋ยวมันต่อให้ได้
เมื่อกี้ผมบอกให้หักออกจากในกล่องนะครับพอดีเจ้าของร้านใจดีบอกว่าไม่เป็นไร ให้ชิมเลยนะครับ
ชิมสี่คนที่หรอ สี่คน
ชิมได้เลยชิมได้เลย
เอาใส่ทำไมมาคะ
โอ้ยมันมาบอกว่ามาบอกอย่าง
พอได้ยังพี่ชู โอเคไหมคะ
สองมือเลย